ทราบไหมคะว่า 90% ของคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันเนี่ย มักจะประสบปัญหาโรคที่เรียกว่า computer vision syndrome ค่ะ โรคนี้เป็นโรคตาชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าโรคนี้มันคือโรคอะไร แล้วมันมีอาการและวิธีการดูแลรักษายังไงบ้าง คลิปนี้หมอมัทยามีคำตอบ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัทยาขวัญอโนชานะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่อง computer vision syndrome ให้ฟัง เจ้าโรคเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันคือโรคทางตาชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่เราใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ดิจิตอลเป็นเวลานานๆ ซ้ำๆวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงนะคะ โรคนี้ทำให้เรามีอาการปวดหัว ปวดตา ตามัว ตาแห้ง แสบตา แพ้แสง น้ำตาไหล และบางคนเนี่ยก็จะปวดคอบ่าไหล่ไปสัมพันธ์กับพวกออฟฟิศซินโดรมด้วยค่ะ เจ้าโรคนี้นะคะก็ตามชื่อเลย สาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากการที่เราใช้อุปกรณ์ดิจิตอลมือถือ iPad แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆทำให้มีอาการทางตาออกมานะคะ ซึ่งโรคเหล่านี้มักเกิดกับคนที่ทำงานหน้าจอคอมเป็นประจำหรือว่าพนักงานออฟฟิศนั่นเอง แต่หลังๆแล้วเนี่ยคนมีอายุหรือว่าเด็กๆก็เป็นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยแทบจะใช้มือถือตลอดเวลาทั้งวันเลย วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการดูแลสายตาตัวเองให้เป็น computer vision syndrome น้อยที่สุดเนี่ยทำยังไง อันดับแรกเลยคือเช็คก่อนค่ะว่าอาการต่างๆที่เราเป็นมาทั้งหมดเนี้ยเป็นมากน้อยระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นไม่มากนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการรักษาตัวเองก่อนก็คือ 1. พักสายตาค่ะ ก็คือเราจะพักสายตา 20 วินาที พักทุกๆ 20 นาทีค่ะ โดยการที่เราจะหลับตาหรือว่ามองไกลนะคะ เป็นระยะประมาณ 20 ฟุตก็ได้ เพราะว่าเราจ้องมองจอคอมมันอยู่ในระยะใกล้เนาะ ถ้าเราพักสายตาด้วยการมองไกลๆหรือว่าหลับตาค่ะ ก็จะช่วยให้สายตาผ่อนคลายมากขึ้นทำให้ลดอาการปวดตาล้าตาได้นะคะ และระหว่างที่พักเนี่ยทำข้อที่2ค่ะ ก็คือหยอดน้ำตาเทียมค่ะ การที่เรามีอาการล้าตาแพ้แสงเนี่ยส่วนใหญ่มักเกิดจากตาแห้ง ถ้าเราหยอดน้ำตาเทียมเป็นประจำทุกวันเลยวันละ 4-5 ครั้ง แล้วก็ใช้น้ำตาเทียมแบบที่เป็นไม่มีสารกันเสียค่ะ ใช้รายวันแบบที่ทิ้งไป พวกนี้ก็ช่วยได้นะคะทำให้ตาเราชุ่มชื้นขึ้น อาการตาล้าต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 ที่เราควรทำก็คือใส่แว่นกรองแสงค่ะ ถ้าใครคนไหนมีปัญหาสายตาสั้นยาวเอียงอยู่แล้วนะคะ แว่นที่เราใส่ก็ควรจะเพิ่ม option กรองแสงสีฟ้า หรือกรองแสงคอมไปด้วยในตัวค่ะ หรือว่าถ้าใครใช้เลนส์เปลี่ยนสีไปแล้วเนี่ยก็ดีเลยเพราะว่าเจ้าเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยมันจะกรองแสงคอมไปด้วยในตัวอยู่แล้ว การใช้แว่นกรองแสงเนี่ยค่ะจะช่วยลดทอนแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ดิจิตอลเข้าตาเรา ซึ่งเจ้าแสงพวกนี้มันทำให้เราปวดตาล้าตาได้ง่ายค่ะพอเรากรองแสงสีฟ้านี้ออกตาเราก็จะสบายขึ้น การมองเห็นภาพมันก็จะคมชัดดีขึ้น ก็คือตาเราไม่ต้องสู้กับแสงสีฟ้าที่มันส่องเข้าตาแล้วนั่นเอง ดังนั้นนะคะ การแก้ปัญหาง่ายๆ3ข้อนี้เราสามารถทำได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องรอว่าเราจะเป็นอาการมากก่อนแล้วค่อยทำ แต่ถ้าเกิดว่าทำทั้งหมดนี้แล้วอะค่ะ อาการ computer vision syndrome ของเรายังไม่หาย เรายังมีอาการปวดตา เคืองตา ตาล้าอยู่ตลอดเวลา อันนี้แนะนำว่าต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะ คุณอาจจะมีอาการตาอักเสบหรือว่าตาแห้งที่เป็นมากขึ้นนะคะ คุณหมอก็จะให้ยาหยอดตาที่พิเศษมากขึ้น อาจจะเป็นพวกยาลดการอักเสบ ยาแก้แพ้หรือว่ายาเพิ่มน้ำตาค่ะ แล้วก็ในบางกรณีเนี่ยคุณหมอก็อาจจะทำการเช็คค่าสายตาด้วยว่าตอนนี้ค่าสายตาของเรามันตรงหรือเปล่า บางคนใส่แว่นไม่ตรงค่าสายตา มีสายตายาวแล้วไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำการเปลี่ยนแว่นใหม่ก็จะช่วยได้ด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตาม ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามหมอได้เลยนะคะ หมอตอบเองทุกคำถามค่ะ ถ้าท่านไหนต้องการตรวจวัดสายตานะคะ ว่าสายตาเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือยัง ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอสายตาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขานะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.